ก็สวัสดีเพื่อน FC ทุกคนนะครับผมทีนะครับวันนี้เราก็จะมาเดินป่า หาเห็ดโคนกันนะครับวันนี้เราก็จะไปป่าผากเป็นป่าลึกที่เราเนี่ย ยังไม่เคยไปนะครับ นี้ก็มากับเพื่อนหลายคนนะครับก็นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เดินป่าแล้วก็ได้ลองมาหาเห็ดดูนะครับได้ข่าวว่าขึ้นเยอะแต่ว่า ช่วงนี้เนี่ยคนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับขึ้นมาหาเห็ดกัน วันนี้ก็เราอาจจะไปค้างคืนในป่านะครับแล้ว ผมจะถ่ายวิวแล้วก็ถ่ายบรรยากาศแล้วก็ ถ่ายสถานการณ์ต่างๆถ้าหากว่าเราเจอเห็ดอะไรเดี๋ยวผมเนี่ยจะถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ
ชื้นด้วย พอมันดูสักพักหนึ่งก็ขึ้นลา การมันก็ขึ้นลา
พี่ก็ไม่แน่ใจนะวัด เพราะว่าถ้าหากเห็ดที่นี่ขึ้นนะ
อ๋อใส่แล้วแต่ว่ายังขาดอีก500ด้วย
ภาคนี้ป่ะ
อย่าดื้อใช่ป่ะจ้า
เราล็อกทางนี้ป่ะ เอาคนออกเลยนะ
พี่เขารอถึงลอยกระทงเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่
รอเนี่ยนะ
เขามานอนหลายคืนแล้วเนี่ยเขาบอก
นี่ก็เจอมีดนะเพื่อนนะไม่รู้ใครทำตกไว้นะฮะน่าจะนานอยู่พอสมควรนะ นี่นะมีด
ไม่รู้หรอกดูตามแผนที่นี่แหละถึงจะโล่ง ไม่เคยมาหรอกดูแผนที่อย่างเดียวกู
พยายามขึ้นแล้วก็ชิดซ้ายใช่ไหม
ใช่เย็นๆนะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะตีลง
เนี่ย ไอ้ตรงนี้นะหน้าผาเลยนะ ดอกโคตรใหญ่
ใช่ใช่
นี่ดูกลางใหญ่ นี่คือดอกพร้อมแต่ใหญ่มาก
มียังตุมๆด้วย
เนี่ย เหรอครับใช่
ขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ หัวรุดนะ
แต่ว่ายังสวยอยู่
ใช่ ดอกนี้สวยนะเนี่ย โอเคเนาะโอ้โหไวจังวะ นะครับ นี่
มาเดี๋ยวเรามาขุดกันดีกว่า
เดี๋ยวจะให้น้องวัดรับหน้าที่ขุดนะครับ เพื่อนนนท์ จัดการเลยเพื่อน
เอานะเพื่อน
ต้องล้าง
นนท์เอามีดกูนะ
เอาขามอยู่นี่ <laughs> ขาเอียงนี่
ข้ามีเอียง
เฮ้ยสวยว่ะ
สวยสวย
ชุดนี้แข็งๆอยู่แล้วเนี่ย
ยาวมาถึงนี่ครับพี่
โอ้โหขุดไม่ง่ายด้วย
หัวหลุด เห็ดขานี่บอกเลยครับว่าอร่อยมาก
กรอบกรึบๆเลยอะ
ขาใหญ่มากนะ
โอ้โหมีดอกล่างด้วยว่ะ โอ้โห ออกซ้ายอ่ะ
เข้าผักใหญ่เส้นไหนวะ โอ้โห ขวามือแต่ว่าขึ้นดอกเดียวนะ ขึ้นน้อยว่ะ
ดอกใหญ่
ดอกหรือดอกใหญ่
และเมื่อเราขุดเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้เวลาเดินทาง หาต่อนะครับ เนื่องจากว่า เห็ดกำลังขึ้นนะทุกคน คืนนี้เนี่ยเราน่าจะได้นอนในป่าค้างคืนในป่าสักคืนหนึ่งพรุ่งนี้เช้าเนี่ยค่อยกลับบ้านนะ
เนี่ยล่องนี้แหละตามสั้นลงไปมันก็เจอแล้ว
แต่กูไม่ลงนู้นหรอกเว้ยเนาะ
ไม่ลงหรอกยังไงก็ไม่เจอ
เหี้ย พลาดใหญ่อย่างนี้ดีกว่าอย่างเงี้ย
มันจะลกเอานะ
กูทำไมจะขึ้นไปแม่งถึงแล้วแม่งโล่งปักเลยนะมึง
นี่เรียกว่าถึงจะไปด้วยกันได้บ่อยนะเพื่อนนะ ครบชุดเลย สุดยอด นี่ครับ
ดีเนี่ย กินง่ายๆเลยอ่ะ เอาเร็วๆเลย
เดี๋ยวดิ แหมเพื่อน
โอ้โห ทนลงมาอยู่ให้พื้นนี้ไม่ไหวเลยเพื่อนนะ
โอ้ยก็รอมันเซ็ต ใส่ได้ไม่หมดนะเนี่ย มีธนปัตต้องหาปลาใกล้น้ำนะ
พอจะล้าง
เมื่อกินข้าวพักผ่อนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ออกเดินทางต่อเนื่องจากว่า เราจะต้องไปหาจุดทำแคมป์นะทุกคน ที่เราเจอเนี่ยครับก็เป็นรอยกระทิงนะครับคนดูครับรอยตีนใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือของผมอีกนะ นี่นะครับพี่ๆดูครับเป็นทางเลยครับ คิดว่าน่าจะหลายตัวเลยนะครับเนี่ย รอยเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็จะบอกว่ามีรอยทั่วภูเขาเลย อันนี้ก็จะเป็นดินโป่งนะครับ น่าจะเป็นหมูป่าลงมาเล่น นี่นะครับจะมีร่องรอยอยู่หมูป่าเนี่ยฝูงใหญ่เลยนะครับทุกคน
เรียกกันนะเนี่ย จะหลุดกัน จะหลุดกันอย่างเดียวแหละ
พี่พูดดูได้ขายขาวเลยอ่ะ
เดี๋ยวถ้าหลุดกันพรุ่งนี้ก็
นี้มันมีแต่
มีตุ้มไหม
สามดอกสวย
อยู่ในดินตอง
ในดินเรา
เจอสามดอก
เห็ดน่าจะขึ้นเยอะนะวะนะเห็ดแบบเนี้ย
เออมันก็แปลงใหญ่นะเนี่ย สวยอยู่นะพี่ มันน่าจะมีขึ้นหน่อย
ไอ้นี่กินได้ป่าวะ ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้
เอ้ยได้ป่ะ
ไม่ค่อยดีอะ โอ้ยอยู่ใกล้จอมปลวก
โอ้ดอกถ้ามาเมื่อวานยังสวยอยู่เลยนะ โอ้เป็นโลแล้วนะหมูเนี้ย ใช่ไหม
เป็นโลเกือบ2 โล
ไม่เสีย โอ้จะหมดเลย เนี่ยปีหน้าถ้าเราจำที่ได้นะขึ้นนะ ปีหน้าจำที่ได้ป่ะ
มีนานี่ว่าจำที่ยากอยู่นะ แต่ถ้าเขาปักหมุดเดินที่เราทำเนี่ยอาจจะได้อยู่
โอ้สวยมากเลยนั่น
ที่หมูหนึ่ง
หมูใหญ่เลยนะเนี่ยนะ
จุ
หมูใหญ่นะ
ที่อยู่ตรงกลาง แดงแดงแล้วทีนี้เมื่อวานที่เราเจอเนอะดีกว่าที่พวกบัวมาเละน่ะเราไม่รู้ไงนะได้กิโลละ50แล้ว
เดี๋ยวนี้กินได้เอาไปต้มกินได้
ต้มน้ำปลานะ
นนตัดดินน
ผัดก็ได้
ตัดก้านเลยไม่ต้องขุด
แล้วปักหมุดนี่เลยนะคืนนี้
ต้องค่อยๆเดินอ่ะ
ใช่
ต้องค่อยๆเดิน
ค่อยเดินว่ะ มองยาก
เราอาจจะเลยมา
โอ้โห
หมู10 โลมาแล้วก็ได้
สวยสวยนะ
เป็นไปได้
โอ้โห
แต่เราเดินนี่เกิน10 โลแล้ว
เอ้ยนี่2 ดอกนะ
ดอกใหญ่แบบนน ตัดเลยนน ไปต้มให้หมด
ต้มมาม่าให้หมดเลยนะ
ใช่
ยิงให้ได้พุงกลางเลยทีนี้ เท่านี้กูว่าพวกกูมาช้าไปว่ะเพื่อน
ช้าไป เห็ดขึ้นก่อนหน้านี้
แต่ว่าชุดใหญ่หน้ามานะคุณนะหน้ามานะ
ชุดใหญ่เหรอ
รอวันสองวัน
ต้องดูต้องฟังข่าวก่อน
ถ้าดูข่าวกัน
วัด วัด มาดูก่อนนี้ดิ รอยโคลนหมูเล่นเนี่ย ดูอีกที ดินเดินกระจายหมดเลยวัด
กูน่าจะมานอนกันไรโตจัดนะ
ใช่
ไม่หมูป่าเยอะยังไง
เห็นร่องรอยเนี่ยผมคาดว่า น่าจะมาเป็นประจำนะ
ฮะ
รอยค่อนข้างเยอะเลย
นี่เหรอถูกอ๋อ
นะครับผม เป็นวนลูปเฉพาะตรงเวิ้งนี้นะครับ
เฮ้ยเอา
หมูป่าตรงนี้ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะ รอยลึกมาก กว้างมากครับ
ที่เดินมานะครับ ก็มาเจออีก หมู่ หลายดอกอยู่ มาเจออยู่นะ นี่ดอกยังแข็งอยู่นะ
แข่งอยู่ป่ะ แข่งอยู่ใช่ป่ะ
แข็งอยู่หน่อยหนึง นี่ครับ
สวยอยู่
ใช่
ได้อยู่ได้อยู่ทีได้อยู่
เห็นมันขึ้นแถวนี้นะวะ
โอ้ยแรงนี้มีทีตอนนี้
ว่ามีอีกฝั่งนู้นนะ
เดี๋ยวกูเดินดูรอบๆก่อนนะ
ที่เดินมานะ
สวยสวยเลยเนี่ยแต่หัวหลุด
<laughs> คุยกันไป
สวยสวยอยู่สวยอยู่
เฮ้ยนี่โอเคอยู่นะเพื่อนนะ
บานดอกใหญ่บานดอกใหญ่
หมูนี้สวยหมูนี้สวย
หมูนี้สวยหมูนี้สวย
นี่เลยครับ ดอกยังสวยอยู่เลย
โอ้
หนึ่งกระจุก
สุดยอดสุดยอดนู่นตรงนี้
ข้างบนนี้
หน่อย
เบาลงก่อนแล้วงานนี้
ตอนนี้เป็นเวลา 5:11แล้วนะครับ พี่พุทธเราจะหาที่แคมป์กันไหม
น่าจะ พี่ว่าน่าจะตัดสินใจแคมป์แถวนี้แหละ
ใช่ไหม
พอมันเริ่มเย็นลงมากแล้ว ตามนั้นไหมนนท์
ตามนั้นได้เพื่อน
เพราะว่าตรงนี้เราเจอ
นี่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 ระวังเหยียบนะ
สวย
เจอแล้วพี่เจอแล้ว
โอ้ยสวยเลยว่ะ แดงนิดหน่อยเนาะ โอ้แต่มันมองยากมองยาก
ใครจะขุดเลยเนอะเดี๋ยวผมถ่ายให้ โอ้อันนี้มีนี่เหรอ น้ำพี่พศ
นี่ก็แม่งโอ้โห
ไกล
เดินมาทีแม่งท้อเลยอ่ะ
ใช่
นี่ตะเคียนเหมือนตัวเนี้ย
คืนนี้เราจะตั้งแคมป์กันตรงนี้นะจะนอนพักผ่อนอ่อนแรงก่อนดึกๆค่อยลอง ส่องหาดูอีกทีหนึ่ง
พริกแห้งพริกสดปนกันไป ทรัพยากรมีจำกัด รวมๆกันไป
วันนี้นะครับเราก็ได้เอากระบอกไม้นวลนะครับมาตัดแล้วก็ ต้มมาม่าใส่เห็ดโคนนะครับ แล้วก็จะมีหม้อสนามไว้หุงข้าว อยู่ในป่าเนี่ยเราต้องใช้ชีวิตกินแบบเรียบง่ายนะครับเพื่อนๆ
รอสักแป๊บนึง
ผมได้ยินเสียงเก้งเข่งนึกถึงพี่เพียเหรอ
ไอ้ฝุ่นไอ้นี่แหละไอ้ขี้เถ้าไอ้ที่มันไอ้นี่ลอยขึ้นมาไง ไม่รังเกียจกันนะ
เจอคีซะ
มีน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่าใส่ ไปเทลงไปเลย
น้ำเหรอ โอ้แหละ
หนึ่งแน่นอน
โอ้มีไฟข้างบนเลยนี่โอ้โหถอดหัวก่อน
ไปข้างบนดิ
ทีนี้ นี่เลย
มีมะนาวป่ะ
มีดิมะนาว
ผักชีมีป่ะนะ
โอ้โห นี่แหละชีวิตพวกเรา คนปลา
คนป่านะ
ว่าบท ตอนกูเด็กๆกูอยู่ในป่ากูอยู่แบบนี้แหละ
ใช่เหรอพี่
ตอนเด็กๆอะนะ
จะขาดตัววะเนี่ย
ไม่รู้ว่า
ไม่ขาดเลย ถ้าขาดตั้งพื้นได้ไปเลยพี่
ขาดครับ
แต่ประเด็นคือ
มืดไป
มืดจัดอยู่ในลืบผมนะพี่ นี่เรามาพักผ่อนเห็นมันขึ้นเลย มันไม่แปลกเลยเดี๋ยวมันได้ยินเสียงเราสะเทือนแล้วมันไม่กล้าขึ้น
อ๋อ
เขาบอกว่าผมเห็นเขาบอกว่าถ้าเรานอนเฝ้าเห็ดใกล้เห็ดนี่เห็ดจะไม่ขึ้นใช่ไหม
พี่ไม่รู้เหมือนกัน พี่ไม่เคยนอนเฝ้า
ผมว่าไม่น่าจะจริงนะ
ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่เกี่ยวหรอก
มันก็ขึ้นตามกาลเวลามันแหละ
ผมเห็นญาติผมอะ
มันขึ้นอยู่
เป็น หมูเห็ดเขาใช่ไหมทุกปีใช่ไหมเขาก็ไปนอนเฝ้ากันแล้วตูมได้ตั้ง5 กิโล
อ๋อ
หมูใหญ่เลยอะ
อันนี้มันก็แล้วแต่ความเชื่อนะเพราะว่ามันหลายคนเขาก็เล่าปากต่อปาก เราก็ไม่รู้ อันนี้ไฟฉายกองเห็ดแล้วแบบ แน่นอนอีกอันอ๋ออีกอัน
เปิดหมดแรงได้
เหรอ ไฟกูก็เหลือเฟือแล้วทางด้านบน
จิ๋วแต่แจ๋วใช่ไหม
แต่ว่าร่อง
นี่แล้วก็
ที่มึงเจอกับไอพีเจอไม่ห่างดอกแข็ง ร่องนั้นที่เราเดินลงมา
หรือว่าเราจะสโลว์ขึ้น
เรากินข้าวพักผ่อนเสร็จตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปส่องเห็ดต่อนะครับ ก็จะเดินขึ้นไปข้างบนที่เราลงมาตอนกลางวันที่เจอเห็ดดอกบานๆนะครับทุกคน
มันขึ้นโซนนี้นะคุณนะ
ทน
ไม่น่าครบแล้วนะ
ไม่น่าครบแล้วที่ว่านอนลงแล้ว
แต่ขายังโอเคอยู่เนาะ
ใช่ขาโอเคถ้าได้ขาแล้วก็เอาขาเนาะ
ใช่
ทิ้งแบบนี้อะไร หลายๆคนอาจคิดว่ามันจะ นำกลับไปกินได้นะครับแต่ว่าเรามาไกลนะ
ยิ่งเก็บไว้มันจะ
พรุ่งนี้เช้าแน่นอนขึ้นแน่นอนแบบนี้ครับ
เอาเฉพาะขาเนาะ
พอขาพอแล้ว
บาลิกา
มาเจอหมู่นี้ดอกใหญ่นะครับเพื่อนๆแต่ว่าเสียดายนะครับที่มันขึ้นราหมดแล้วนะครับกินไม่ได้แล้ว
สะบักสะบอมเลย นะครับผมก็
ช่วงที่มานี่เราก็ เอามีดเนี่ยถางนะครับถางลำหน้าเพื่อที่จะมุด ทะลุมาได้นะ
ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าจะมีเพื่อนเนี่ยเจอเห็ดโคนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
ตอนนี้มาเจอเห็ด โคน ไหน
ว่า
ข้างล่างนี่
ยังดีอยู่ไหม
เจอเห็ดโคนแล้วนะครับ นี่ก็ก้านใหญ่มากๆครับทุกคน นี่นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เราอยู่ตรงป่า
ก็ มีไม่กี่ดอกนะครับเพื่อนๆแต่ก็ถือว่ายังพอกินได้อยู่
ร่องน้ำใหญ่แล้วนะครับ 6 โมงเช้าแล้วนะครับทุกคนในเวลานี้เนี่ย
ดอกใหญ่มากเลยนะครับ
เพื่อน พูดเลย มาขุดเลย
เพื่อนๆครับจะบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยเราได้หลงอยู่ในหุบเขาเนี่ยเป็นเวลาเป็นชั่วโมงเลยนะ จนจะออกมาได้ก็คือตอนเช้าที่เรามาเจอเห็ดเมื่อครู่นี่แหละครับตอนนี้ก็ออกมาได้แล้ว
ตอนนี้ ปวดขาไปหมดเลยนะครับทุกคน
ดีนะตอนนั้นอยู่ช่วงที่ว่าเข้าพุ่งแล้วหลับตาเลย
ตอนเช้าสักทีก็
ใช่ไหม
ใช่
มันเลยข่วนตาอย่างนี้ไปหน่อย
เยอะมากครับ
หลายอย่างหลายอย่าง
ไอตาโดนอะไรนะ
ใช่
โดนไม้ไผ่
เปิดประสบการณ์ใหม่ไม่คือไม่เคยมุดป่ารกอะไรขนาดนี้ในชีวิต
<laughs> ไม้ไผ่แทง
ไหนๆขอถ่ายเห็ดหน่อยดิ
นะครับใช่ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
ผมไม่
คือ
อันนี้เห็ดที่เราได้นะ
ชอบเลยอ่ะเพราะว่า ปกติหาเห็ดก็
อันนี้
เจออะไรที่เรา
2 วัน1 คืนใช่ไหม
ใช่ใช่ คือเราอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกท่านได้ดูนะแต่
ที่เราทำกันมาทั้งหมด
ใช่
ว่าโอ้โหมันนานนับชั่วโมงจนถึงเช้าเลยเราลุยกัน
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆขอกลับไปพักผ่อนก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ